ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนช่องนะ ทีมงานมหาเฮงเจี๊ยบ 165 Channel วันนี้พบเจอกันตอนสายๆ แล้วนะคะ ของวันนี้ก็วันพุธที่ 23 เนาะ 23 ตุลาคม 2567 เข้ามาแล้วก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนต่างๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของสรุปแนวทางลาวพัฒนาของคืนนี้เลยนะคะ ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ แต่ว่าใครตามของใครอยู่ก็พิจารณาดูเอา สำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ก็ โอ้ น่าเสียดายมากสำหรับเซียนขุนไกร เพิ่นฟัน 26 กับ 17 พี่น้องนะคะ ออก 29 นะคะ สำหรับเซียนขุนไกร รอบนี้ผู้ใดยังตามเพิ่นอยู่ก็รอติดตามเบิ่ง แต่ว่าเข้าเต็มๆ นั่นก็คือลาวทีเด็ดนะคะ เข้าเต็มๆ ก็คือลาวทีเด็ดพี่น้อง นี่ลาวทีเด็ดนะ ลาวทีเด็ดนี่เข้าตรงๆ นะ ออก 29 89 ค่ะ ลาวทีเด็ดเข้าตรงๆ นะ ของเซียนสุรินทร์เข้าตัวกลับ แต่ว่าเจี๊ยบ 165 ก็บอก FC อยู่ว่าให้ไปให้กลับนำ ผู้ใดที่สิตามเซียนสุรินทร์ เพราะว่าแนวทางเพิ่นบ่หลายเนาะค่ะเนาะ แนวทางเพิ่นมี 82 92 84 แค่นั้นนะคะ ของเซียนสุรินทร์นะคะ ส่วนสำหรับของขุนไกรเพิ่นฟัน 26 เนาะพี่น้องเนาะ น่าเสียดายมาก ออก 29 นะคะ ของเซียนขุนไกร วันนี้ก็รอติดตามดูนะ รอติดตามเบิ่งนำกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถืกที่เจ้าของมักบ่นะพี่น้องเนาะ เอาไปเป็นแนวทาง อ่ะ มาดูด้วยกันเลยนะ มาเบิ่งนำกันเลย สำหรับ อ่ะ ให้เกียรติเพิ่นนะ เพิ่นเข้ารอบที่แล้ว 29 89 ก็จะเปิดในคลิปคนแรกเลยนะคะ ของเซียนสุรินทร์ มาเบิ่งนำกัน เซียนสุรินทร์เพิ่นนะ รอบที่แล้วเข้า 9229 นะคะ เซียนสุรินทร์ สำหรับแนวทางวันพุธนี่มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เดี๋ยวนะ ปรับกล้องสักหน่อยก่อน อาจจะเอียงๆ เนี่ยนะ หามุม เห็นไหม เดี๋ยวจะว่าไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะว่าไม่เจอ อ่ะ เข้า 29 เนาะ ของเซียนสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ สำหรับวันพุธนี้นะ ปล่อยมาสองคู่แค่นั้นพี่น้อง 40 กับ 87 FC สิมักนำเพิ่นบ่ 40 87 นะคะ 40 04 87 78 ใครที่จะตามเซียนสุรินทร์ อันนี้ของเซียนสุรินทร์พี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทย เคยโด่งดังมาแล้วนะ เพิ่นมาลองออกอากาศเพิ่นว่าฝากแนวทางลาวพัฒนามาให้นำนะ 4087 มารอลุ้นเบิ่งนำกันสำหรับคืนนี้สิแตกบ่ ผู้ใดที่ โอ้ย งบหน่อยค่อยตามเซียนสุรินทร์ดอกกะนี่ พิจารณาเบิ่งพี่น้องนะ ของเซียนสุรินทร์เด้อพี่น้อง แคปภาพเลยนะคะ แคปภาพเลย 40 กับ 87 40 04 87 78 พี่น้อง ไปกลับนำ ผู้ใดตามเจ้าเดียวนะคะ เพื่อมีโชคมีหมานนำเพิ่นนี่พี่น้องเด้อ มาดูต่อ ไปต่อเด้อพี่น้องเด้อ ที่เซียนขุนไกรนะคะ ฟัน 26 นะคะ รอบที่แล้วฟัน 26 รอบนี้ฟันหยัง เตรียม 165 ตามมาให้แล้วนะคะ ของเซียนขุนไกร นี่พี่น้อง เซียนขุนไกร นะ เซียนขุนไกร อัน 168 นี่ที่วงกลมนี่ ฝันเม็ดเดียว ปกติเพิ่นก็ฝันแม่นๆ ฝันมื้อแลงนี่จังสิจะออกมื้ออื่น ฝันคืนนี้ก็จะออกวันนี้นะคะ อันนี้เพิ่นฝันมื้อคืนนี้พี่น้อง 168 มาเป็นตัวเลยนะคะ เม็ดเดียวถ้าเป็นฝัน แต่ว่าที่ว่าแยกบนแยกล่างนี่เป็นสูตรของเพิ่นเด้อ เป็นทางเดินของตัวเลขแนวทางนะคะ ชุดบน 18 28 08 ชุดล่างคันผู้ใดอยากจับใส่นำกันกา 47 18 แบบนี้พี่น้องนะ 47 18 แบบนี้ จะไปจะกลับจังใดแล้วแต่เอฟซีจะพิจารณานะ บนเพิ่น 18 28 08 นะ ชุดล่างวิ่ง 4 ตัวเดียว 4 นะคะ แต่เพิ่นเด่นไปที่ล่างเด้อ 4 47 48 49 พี่น้อง เอาแคปภาพเลยนะคะ ของเซียนขุนไกร หลายท่านหลายคนการอติดตามอยู่ เอาใครตามเซียนขุนไกร แต่ว่าผู้ใดงบหน่อยเม็ดเดียวเป็นเลขฝันเพิ่นตัดเอาอยู่ในฝันนั่นก็จะมี 16 18 68 แต่ว่าเจม 165 จะไม่แยกให้นะคะ ก็คือให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ข่อยงบหน่อยดอกแอดเจี๊ยบ ข่อยตามเลขฝันก็คือ 168 แต่ถ้าชุดนี้เป็นชุดสูตรของเพิ่นนะ ชุดสูตรของเพิ่นเป็นเลขคำนวณ บอกง่ายๆ แคปภาพเลยนะ แคปภาพเลยนะ แคปภาพไปเอฟซี ไปต่อนะคะ ไปต่อ เพิ่งเปิดตัวกับทางช่องนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นเข้าดีคักคักพี่น้องนะ เพิ่นว่าอันนี้นะคะว่าได้หลาย ว่า 29 ถืกคัก อันนี้แต่ว่าทางทีมงานเพิ่งลงนะ จังใดก็รอติดตามไปนำกัน สิแม่นสมซาสมลือเพิ่นบ่นะ ให้ดูก่อนออกนะ สำหรับลาวพ่อเจริญศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ นะ กะคือเว้าง่ายๆ เพิ่นฝากเข้ามาพี่น้อง ผู้ใดที่เพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพิ่นมั่นใจสูตรเพิ่น เพิ่นก็ฝากเข้ามา ผู้ใดที่เพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็เงียบไป ก็ไม่เป็นไร เราก็จะไม่ตาม แต่ถ้าเพิ่นฝากเข้ามา เฮาก็จะลงให้เนาะพี่น้องเนาะ ให้เอฟซีพิจารณาไปนำกัน ถืกใจบ่ ตรงใจบ่ ตรงกับท่านอื่นบ่ อย่างเช่นพ่อลาวเจริญศิลป์เนี่ย กะให้เอฟซีเฮาเบิ่งไว้ แคปไว้เด้อค่ะเด้อ ตัววิ่งนะคะ 0 กับ 1 เพิ่นจับคู่มาให้ ถ้าผู้ใดมัก 0 40 50 60 70 เป็นตัวเด่น 60 70 เป็นตัวเด่นนะ ที่ 71 65 วงกลมพี่น้อง สำหรับ 1 เพิ่นเด่นไปที่ 41 51 61 กับ 71 เป็นคู่เด่นนะคะ เห็นบ่พี่น้อง ไม่หยังอ่ะ 11 ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักเบิ้ลมักเป่านะ 11 นะคะ บอกง่ายๆ ปล่อยนำกันแปดคู่ แต่ว่าวงสี่คู่ ก็รอติดตามไปด้วยกันนะ เพิ่นฝากเข้ามากับทีมงาน เพื่อเอฟซีได้ติดตามไปนำกัน เพิ่นว่าเพิ่นได้คักพี่น้องนะ โชคหมานหลายสำหรับ 29 ก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับเอฟซีเฮา อ้าว ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อนะคะ สำหรับมื้อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันคักว่าซั่นนะ ก็เลยฝากให้เอฟซีเนี่ย สำหรับผู้ใดล่ะ ลาวมหาเฮงพี่น้อง อ้าว เพิ่นก็ฝันแม่นคือกัน แต่ว่าวงให้คู่เดียวนะคะ อันนี้เป็นตัดออกมาซื่อๆ ดอกพี่น้อง ในเลขฝันเพิ่น แอดมินเจี๊ยบก็เลยตัดออกมา ก็จะจับคู่ออกมาก็จะมี 35 52 20 30 32 50 พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมั่นใจสุดๆ ผู้เพิ่นฝันน่ะ มหาเฮงเพิ่นว่า 52 52 25 ต้องไปต้องกลับนำพี่น้อง แต่ว่าก็จะไม่เขียนหรอก เพราะว่ามันจะหลายคู่ตาลาย เอฟซีเฮาก็พิจารณาเบิ่งนะ ถ้ามักนำ โอ้ คือตรงกันตรงใจแท้กับมหาเฮงกะ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นวงไว้ให้คือ 52 นะ 52 แคปภาพเลยนะคะ แคปภาพ แคปภาพ อ่ะ มาถึงลาวคู่เด็ด รอบที่แล้วหลุดนะคะ ลาวคู่เด็ด มีสองคู่พี่น้อง เพิ่นฝากเข้ามามีสองคู่รอบนี้ ว่ารอบนี้ก็สองคู่เหมือนเดิม เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดแหละพี่น้อง เฮาก็ติดตามไปเรื่อยๆ มีเข้ามีหลุด สำหรับลาวคู่เด็ดนะ วงกลม 62 แล้วก็ 67 มีแค่นี้ หน่อยเป็นหน่อย แคนเป็นแคน 62 แล้วก็ 67 นะ ลาวคู่เด็ด ผู้ใดงบหน่อย นะ เห็นบ่พี่น้อง เอาแคปภาพเลยนะคะ แคปภาพเลย เป็นลาวคู่เด็ด อ้าว มาดูที่หลายท่านหลายคนรอ ผู้ใดรอลาวทีเด็ดพี่น้อง สี่คู่ มีโอกาสแตกสูงนะ มีโอกาสแตกสูง แล้วก็แตกตรง ถ้าเจี๊ยบ 165 มีเวลาก็จะลงให้เนาะพี่น้องเนาะ นะ สำหรับลาวทีเด็ดมาแล้วพี่น้อง สี่คู่สี่หางจะแตกต่อไหมนะคะ สำหรับคืนนี้ลุ้นไปด้วยกัน นี่เป็นแนวทางของวันพุธที่ 23 ฝากเข้ามาแล้ว แสดงว่าติดเก้าพี่น้อง <laughs> จะมักนำเพิ่นบ่ เอาแคปภาพนะ 95 98 92 99 มีแค่นี้สี่คู่ ผู้ใดงบหน่อย โอ้ ขอลองตามลาวทีเด็ดดอกแอดเจี๊ยบ เห็นเขาดีๆ เนาะค่ะเนาะ 95 98 92 99 ให้มีโชคมีหมานเด้อ มื้อแลง FC นะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่ติดตามทีมงานมหาเฮง ติดตามเจี๊ยบ 165 Channel ขอบคุณทุกๆ ไลค์ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ ความคิดเห็น อ่านแน่บ่อ่านแน่เนาะค่ะเนาะ กะ FC เฮาเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงาน ให้มีโชคมีหมานนำกันเด้อพี่น้อง มื้อแลงนี้นะคะ ผู้ใดตามลาวทีเด็ดก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะ ตามของใครอยู่ ตามของเซียนขุนไก่กับพิจารณาเบิ่งพี่น้อง อ่ะ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ